Record.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pamlady นะคะ ฮัลโหล test หนึ่ง อันนี้เรากำลัง test ไมค์ใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมานะคะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย ได้ยินเสียงกดหนึ่ง แล้วเขา
ไลฟ์ไลฟ์อยู่เหรอ
เขาจะตอบยังไง และตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ระยอง
ไม่ได้เข้ามาอันนี้มันตอนน้ำตก ดอกไม้อยู่นู่น
ว้าว อลังการมากเลย
คนเยอะเป็นล้านอ่ะ
วิทิวลิปจริงเหรอ
เยอะเลย
สวยมาก ทุกคนสวยมาก โอ้ดูนะ เรายิ่งดอกชมพูนะ คือแบบ สวยมากเลยอ่ะ อยากถ่ายตรงนี้ค่ะ ถ่ายตรงนี้พร้อมกล้องได้ค่ะ
เชะ
ได้ไหม
น่าเลย
จะพาไปชมนะคะ เหมือนว่าวันนี้จะไม่มีดอกไฮเดรนเยียแล้ว จะมีแต่ดอกทิวลิปนะ ห้ามนั่งแปลงดอกไม้ อืม
ขอความร่วมมือคนที่มาอย่าไปรบกวนดอกไม้มันปลูกยาก
อืมห้ามจับดอกไม้นะ
มันดูแลรักษายาก
และนี่ก็คือทางไป เขาแหลมหญ้านะคะ นี่เลย เราเดินมาจากทางเมื่อกี้ไปจอดรถตรงนู้นนะคะ แล้วก็เดินมาแป๊บเดียวถึง แต่เหนื่อย <laughs> ถึงจะแป๊บเดียวก็เหนื่อยทุกคน นี่มีน้องลิงด้วยแหละ
ระวังนะ
แต่เขาบอกต้องระวัง
มันจ้วงหนูได้เลยนะ
ใช่ ฝั่งขวาเป็นท่าเรือแหลมหญ้า แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นลานกางเต็นท์นะคะ ใครอยากกางเต็นท์ก็สามารถมากางได้ เราลงมาเส้นข้างล่างแล้วจะติดกับทะเลเลย มีท่าเรือตรงนั้น เติมพลังก่อนนะคะ อุ้ย เฮ้ย ขโมย
ไม่ครับ
ว้าว และตอนนี้เราก็ถึงอุทยานเขาแหลมหญ้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โดยโดนลิงแย่งขนมไปแล้วเรียบร้อย เจ็บมากเลยอ่ะ
โดนกระโดดขึ้นตัวเลยครับถ่ายไม่ทันเลย
เจ็บอ่ะ
ระวังนะระวัง
เออ
ซื้อขนมก็อย่าแกะกินตรงนี้ไปแกะไกลๆลิง
ใช่ ลิงขโมยขนมแบบ ขึ้นบนตัวแย่งกับเรา เราก็เลยต้องปล่อยไม่งั้นจะโดนหนักกว่านี้ ใครที่จะมาไม่ต้องซื้อขนมก็ได้หรือว่า ทานที่ที่ไม่มีลิงดีกว่านะคะ เรา
นู่นน่ะไปกินตรงนู้นน่ะรอด่
ใช
แบบไหมต้มยำลิงไหมพอเราไปไปเปิดตรงนั้นปุ๊บทุกคนก็ล้วนไปถ่ายตรงนั้น
จริงปะ
แต่สามสี่คนแล้วนะ
<laughs> สวยไง นี่เราเดินมาได้ประมาณหนึ่งแล้ว
ประมาณห้าสิบเมตร
ใช่ สถานีที่แปดอ๋อเรามาแปดสถานีแล้วเหรอ
เราเดินจากเก้า นี่คือสถานีที่สอง
ระบบนิเวศชีวิตแนวน้ำขึ้นน้ำลง อ๋อ เราเดินย้อนความจริงต้องไปเดินจากข้างบนมา Dangerous ว้าว
สะพานกระจกอันนี้ยังพอไหวนะ
ใช่ นี่สะพานกระจก Signature
Layer Custom on the rock เลยปะ
เลยเหรอ
อืม
นะคะ อุ้ยอุ้ยทำไมพี่เหยียบแล้วมันเป็นงั้นล่ะ
โอ้ยเฮีย น้ำหนักตัวเยอะเลย
เนี่ย คนน้ำหนักเยอะนะคะ เรา <laughs> เสียวจังเลย แต่เขาก็น่าจะรับรับน้ำหนักได้อยู่แล้วแหละ
ครับได้ ได้ นี่ไงดูกระจกเลยมันเป็นสองชั้นเห็นปะ
เออ แบบสองชั้น
มีมันเป็นสองชั้นมันเป็นกระจกนิรภัย
ปลอดภัยปลอดภัย อืมเฮ้ย คนประมาณหนึ่งเนาะ ไม่เยอะมากแต่ก็ไม่ได้น้อย เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเขา เรียกว่า prime time
prime time พอดี เวลาสวยอะ
อืม เวลาพระอาทิตย์จะตกนะคะ สี่โมงเย็น ใช่ไหมสี่โมงยังคะ
viewpoint นะ viewpoint น่าจะสวย point นี้
เออถ่ายกลับไปก็สวย เนี่ยมีแต่จุดถ่ายรูปเลย
ตอนนี้สี่โมงพอดี
ใช่ เดี๋ยวเราไปจุดสุดท้ายกันดีกว่า และตอนนี้นะคะ เราก็ถึงจุดชมวิว เขาแหลมหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากเลย ลองดูวิว
โอ้มองไม่เห็น
โอ้ เวลาตอนนี้สวยมากนะคะ สี่โมงสิบสี่นาที เดี๋ยวเราจะ
เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตก
ใช่ เดี๋ยวพาเข้าไปข้างบน
แต่ แต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกไงประเด็นอะ
พระอาทิตย์อยู่นู่น
อยู่บนหัวอยู่เลย
ใช
อย่างก็บ่ายสาม
่ เนี่ยพระอาทิตย์สะท้อนกับน้ำสวยมากๆ ไม่ดีกว่า ตรงนี้ไหม
แต่ว่าเราเราจะขึ้นไปได้ยังไง
ต้องถ่ายตรงนี้ก่อนว่าโอเคเปล่า และ จุดสูงสุดอยู่นู่นค่ะทุกคน วิวตรงนี้สวยนะเพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่กล้าลงไปอ่ะ ก็เลยถ่ายรูป safe ๆข้างบนนะคะ เดี๋ยวไว้จะแปะรูปให้ดู แล้วก็นู่นตรงนู้นน่าถ่ายเหมือนกัน เดี๋ยวไปถ่ายดีกว่า แล้วก็ไปกินข้าว เย้ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
โต๊ะพิเศษ
โต๊ะวิเศษระยองนะคะ อาหารมาแล้วน่ากินมากๆเลย ตอนนี้เรายึดร้านอยู่คนเดียว
ฝนก็จะตกนะ
ใช่ นี่บรรยากาศร้านนะคะ ไพรเวทสุดๆเลย อร่อยมากๆทุกคน โอ้ย เนี่ย อันนี้คืออะไรนะคุณ ต้มยำ
ต้มต้มยำหมึกน้ำดำ
ต้มยำหมึกน้ำดำสามชั้น
หมูสามชั้นผัดพริกเกลือ
สามชั้นผัดพริกเกลือนะคะ ผัดหมึกไส้แตก อันนี้กุ้งทอดนะคะ เลิศ Hi Good morning เช้าวันที่สองนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะมารีวิวโรงแรมที่เราพักไปเมื่อคืนนะคะ ชื่อโรงแรมว่า Fun hotel ค่ะ เป็นโรงแรมที่ราคาถูกมากๆ เท่าไหร่นะคุณสี่ร้อย
ได้มาสี่ร้อยห้าสิบ
ได้มา สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งคืน เดี๋ยวให้ดูโรงแรมกันดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็นระเบียงนะคะที่เราได้ก็จะติดกับถนนเลย อาจจะมีเสียงรถนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนอนได้เนาะ ไม่ได้ดังขนาดนั้น แล้วก็อันนี้ออกไป กระจกเต็มตัวแบบนี้เลย ตู้เย็นนะคะ น้ำสองขวดในนี้ อ่า แล้วก็มีแก้ว มีนี่ด้วยชอบมากเลยที่แขวนผ้านะคะ อันนี้ก็เป็นโซนวางรองเท้า แล้วก็วางของจุกจิก ไฟนะ มีน้ำอุ่นนะคะในนี้ แล้วก็กระจกบานใหญ่มาก และนี่ก็เป็นเตียงนอนนะคะ ไม่ได้นุ่มขนาดนั้น แต่ก็นอนสบายดีเนอะ กว้างมากๆ เผื่อใครมีคนมาอีกคนนึงก็นอนตรงนู้นได้นะคะ
นอนได้นะ
ใช่
แต่ต้องขอหมอนเพิ่ม
อืม มีโกลเด้นด้วย มีหมาทะเลอยู่ตรงนี้ด้วย ปลาทอง ปลาทอง golden fish แหละ เย้ น่ารักสุดๆ และนี่ก็คือบรรยากาศที่หาดแหลมเจริญนะคะ ในตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงแปดนาที
คนเยอะมาก
น่ารักอะไรลูก คนเยอะมากเลย มีหลายร้านมากนะคะ เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆก่อน บรรยากาศมันดีอะเนาะ มีไอด้วย
ไปข้าง
ตรงไหน อะไรนะคะกั้ง
กั้งกับเอ็นหอย
พี่กินเป็นด้วยเหรอ
ไม่รู้แพ้ไหม อยู่ที่สี่
คิวที่สี่ โอเค โอ้ยราคาน่ารักนะ เมียว
เจ้าของก็มายึดโต๊ะ
อันนี้กะเพราปลาหมึกนะคะ ทีแรกคุณทีละอยากกินกับหมูสับ แต่ว่าไม่มีหมู ส่วนอันนี้ กะเพรากุ้งหมึก นี่ดูสิ กุ้งตัวโตมาก แล้วจะบอกว่าร้านนี้ทำสดมากเลย เพราะว่า ทีแรกเห็นเขาเอาหมึกมาให้ เป็นตะกร้าเลย แล้วก็เอามาทำให้สดๆเลย กุ้งตัวโตมาก ว้าว
เด้งมากเลยอ่ะ
ของเรากินเป็นกะเพรากุ้งบวกปลาหมึกนะคะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาท ส่วนของคุณทีกินเป็นกระเพราปลาหมึกนะคะแปดสิบบาท น้ำขวดเล็กยี่สิบบาทนะคะ ก็ ราคาสองร้อยบาทเมื่อกี้นะคะ
ก็ไม่เผ็ดได้ไงวะ
ไม่เผ็ดเลยของหนูแบบ รู้สึกหวานอ่ะ
เห็นโต๊ะข้างๆเขาสั่งเผ็ดมากเคี่ยวน้ำตาจะไหลโอ้
จริงนะ ไม่คือหรือเพราะหนูเป็นหวัดอะไม่รู้สึกเผ็ดเลย
มันเผ็ดนะมันเผ็ดอยู่นะมันไม่หวานเลยนะ
ไม่ ไม่เผ็ดไม่รู้สึกอืมตอนนี้ก็คนเยอะแล้วนะคะ ตอนเราออกมาเก้าโมงครึ่งแล้วดีค่ะ
เรามาแบบ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดละหานไร่ค่ะ นี่เลย จะมีหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่มากนะคะ สวยมากทุกคน นี่ สาธุ ลาดท้องช้างสำเร็จ ยอง และตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกคนไปที่หลานเอกคอฟฟี่เฮาส์ค่ะ เป็นคาเฟ่แนวพิพิธภัณฑ์เนาะ เป็นแบบปูนเปลือย คนเยอะมากเลย มีกระจกด้วยค่ะ
ชาไทยเย็นครับ แล้วก็เอา โกโก้เย็น
โกโก้เย็นเป็น black โกโก้อะค่ะว่าจ้างโดยช่างชาวภูเก็ต มีหน้าหล่ะเนาะทุกอย่างถึงได้เหมือนกัน ตอนนี้นะคะกำลังพาไปดูที่ชั้นสองมีให้วาดสิง อ๋อ ให้เขียนข้อความด้วยแล้ว น่ารัก ได้น้ำแล้วเหรอ คุณกินถูกอันหรือเปล่า
ถูกแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
ชาไทยไง
ฮะ ใช่เหรอ พี่สั่งชาไทยเหรอ
อ้าวไม่สั่งชาไทย ทุกคนสั่งไปโกโก้พี่สั่งชาไทย
อ๋อคิดว่าพี่สั่งกาแฟส้ม อ้วน มันต้องคนหรือเปล่า
ใช่ นมมันอยู่ข้างล่าง
คนให้หน่อย ไปไหนไม่ได้เลย แวะซื้อของค่ะ ของฝากนะคะ ที่ร้านนี่เลยแตนแตน เย่อยู่ที่
ไม่ได้ถ่าย
อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ ตลาดสตาร์
ตรงโนโวเทล
ใช่ แล้วก็เดินไปทางนู้น ข้ามถนนไปจะเป็นร้านเจ๊แตน เดินเข้าซอยไปนะคะ
อยู่ต้นซอยเลย อยู่ปากซอยเลยอยู่สองฝั่งเลย
<laughs> ใช่ ราคาดีมากเจ๊แตนลดให้แบบ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เหลือ สี่ร้อยอ่ะ ราคาทุเรียนอ่ะ เพื่อนแนะนำเลย Welcome to Classic kameo นะคะ เป็นโรงแรมคืนที่สองที่ เราจะเข้าพักกันนะคะ มารีวิวให้ดูดีกว่า วันนี้ happy มากเลยได้นอน เข้ามาจะเจอ kitchen อย่างนี้เลยนะคะ ไหนดูซิ มีไมโครเวฟด้วย
แล้ว
โอ้โห พร้อมอยู่อ่ะ มีตู้เย็นขนาดใหญ่เลย ช่อง freeze นะคะ แล้วก็ มีน้ำสองขวดนะคะ
ไอ
ที่อยุธยาเหรอ
อยุธยา ใช่เพราะว่าห้องนี้ไม่มีอ่างครับ
อ๋อ แต่ห้องนี้กระจกใหญ่มาก โอ้
คุณสามารถลงได้นะ
ทำยังไงทำให้ดูหน่อย
ไม่ไงก็
อันนี้เป็นโซนแห้ง อันนี้โซนเปียก
รอมาเลย
เปียกสามารถเอามาลงได้ นี่
รอมาหรอกผม
ว้าว มี มีเก้าอี้สองตัว มีโต๊ะใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็โคมไฟหนึ่ง โคมไฟสอง ไฟหนึ่ง ไฟสอง โซนแต่งหน้านะคะ แล้วก็นี่เลย ตู้ใหญ่มาก
แก้วไปขอไปสั่งอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าไปหลังห้าโมงเย็นมันจะกลายเป็นเบียร์
นี่รอยยิ้มชั่วร้าย โซนนี้น่ารักมากเลยคุณพี
ใช้คำว่า
ต้องรีวิวแล้วล่ะ
เห็นเขาว่ามี Netflix ไหมมีเครื่องเสียงด้วย
คุณดู ใหญ่มาก นอนได้ด้วย
ตอนนี้คุณ Pamlady จะไปนอนตรงนั้นนะฮะ
รีวิวเหมือนที่อยุธยาเลย แต่ที่นี่ระยองนะคะ
นี่เล็กกว่านิดนึง
เล็กกว่าแต่ว่า ชอบที่แบบตกแต่งด้วยไม้อะ feel แบบ homey มากเลย แล้วหมอนก็แบบสีสวยผ้าม่านก็สีสวย แล้วตรงนี้ก็เป็นม่าน มีระเบียง ที่อยุธยาไม่มีระเบียง ที่นี่มีระเบียง
มีแต่เล็ก
เอาเหรอ
อันนี้ใหญ่กว่า
ระเบียงเล็กนะ
อ่าอันนั้นเล็ก เล็กกว่านี้มันเอาไว้
แล้วก็เตียง
ส่วนใหญ่มันก็เอาไว้ออกไปสูบบุหรี่อะค่ะ
เตียงสบายที่สุด
เตียงนุ่ม
นุ่มมาก เยี่ยม เดี๋ยวไว้ถ่ายข้างหน้า front ให้ดูนะคะ เพราะว่าโรงแรมอลังการมากๆ แล้วก็ service ดีมาก พี่พนักงานน่ารักสุดๆ
สี่ดาวเนาะ
เอ้ย ราคาเท่าไหร่ลืมบอกทุกคน
ได้มาพันห้าร้อยนิดนิดเกือบพันหกไม่ถึงพันหกดิ
พันพันประมาณพันหกอะ
เออแต่รวมรวมภาษีแล้วพัน
ตีไปเพราะว่าใช่
รวมภาษีพันหกปกติ
เพราะว่าจองมาใน Traveloka นะคะ ราคาพันหกร้อยหารสองคนก็ตกคนละแปดร้อย
อันนี้จองในทริป
เอาเหรอทริปเหรอ
ใช่
อ๋อ แต่เมื่อคืนที่จองฝันจองมาในไหน
ก็ทราเวลโลกา
Traveloka โอเค
แต่ละแอปราคาไม่เท่ากันลองหาดู
โอเค ลองไปค้นดูนะคะ เผื่อทุกคนจะได้โปรโมชั่นที่ถูกและเด็ดกว่าเรา และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน ตื้อคือชื่อ
เชอร์ร็อกโคปะ
เชอร์เชอร์โคแอนบีตรงนี้เราถ่ายออกไปจะเป็นทะเล
เชอร์ร็อกโค
เนี่ยคนถ่ายรูปเยอะมาก บรรยากาศดีสุดๆไปเลย นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปว่ายน้ำที่โรงแรม
ใครจะว่ายน้ำไม่มี
เอ้ย ว่ายน้ำก่อน
ใครจะว่ายน้ำ
คุณทีอยากไปจากุซี่
ไปแช่น้ำอุ่น
แต่ว่าคุณแพมอยากว่ายน้ำทำไงดีทุกคน ใหญ่โตมาก ไปเล่นน้ำก่อนนะ อันนี้คือบ่อจากุซี่ของโรงแรมนะคะ อุ่นเปล่า สบายเลย อู้ อุ้ย โอเคเลยนะ Good morning เช้าวันที่สามค่ะ วันนี้เราเตรียมตัวจะออกจากโรงแรมแล้วสบายมากๆเลยเมื่อเช้านะคะ เราได้ไปเล่นอะไร เอ้ยไม่ใช่ ไป
ใครจะไปเล่นอะไร
ไปซาวน่าสบายสุดๆเลยร้อนสุดๆ เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันดีกว่า เป็นลายอาหารเช้านะคะ อันนี้ไข่คน ของคุณเบคอนลมกวนขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นสลัดแล้วก็มี น้ำสลัดญี่ปุ่น ส่วนของคุณทีโอ้โห โปรตีน เบิ่มเบิ่ม แล้วก็ ไข่แล้วก็ข้าวญี่ปุ่น ก็มิโซะ อันนี้บรรยากาศนะคะในห้องอาหาร ถ่ายวิวให้ดูค่ะ อันนี้เป็นฟอนต์ ใหญ่โตอลังการมากๆเลย แล้วก็จะบอกว่าพนักงานที่นี่บริการดีมาก โอ้ อากาศก็ดีนะคะวันนี้ นี่เลย บรรยากาศข้างนอกของ Classic kameo ที่ระยองนะคะ ประทับใจ มีสิบให้ร้อยเลยค่ะ สามร้อยบาท
น่าจะได้ไปสิบเอ็ดโมง
อืม ได้ไปรอบสิบเอ็ดโมง เรามาถึงสิบโมงพอดีปะเอ้ยไม่ เรามาถึงเก้าโมงสี่สิบ
ชั่วโมงหนึ่ง
รอชั่วโมง เรากำลังหาที่นะคะที่จะปูเสื่อที่ เอ่อ เกาะขามนั่นเอง และนี่ก็คือ เกาะขามและจุดบริการนะคะ จะมีพี่ๆทหารคอยบริการน้ำ เอ่อเสื่อ แล้วก็อะไรนะ พวกเรือคายักนะคะ สามารถมาซื้อได้ที่จุดนี้เลย แล้วจุดนี้ก็มีอาหารขาย มีโต๊ะให้นั่งฟรีด้วย นี่มีร้านส้มตำที่ฮอตฮิตมากๆ แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ เราไปซื้อมะม่วงมันมาเมื่อกี้ราคา สามสิบห้าบาท รู้สึกว่าก็แพงอยู่ ถ้าใคร เอาอาหารข้างนอกมาได้ก็จะประหยัดขึ้นนะคะ มีมะม่วงมัน
เราเอาอาหารมาได้
อืม เอามาได้
ก็ต้องขยันแบกหน่อยนะ
ใช่ ก็ต้องแบกมาหน่อย คนเยอะมากเลยวันนี้ เจ็ดร้อยคนทุกคน เหมือนฝนจะตกเลย เดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่า อันนี้กำลังเป็นเดินทาง กลับหน้าหาดนะคะ ให้ดูวิวสวยมาก เนี่ยตรงสะพานไม้สามารถมาทำคอนเทนต์ได้ แล้วตรงนู้นก็เป็นศูนย์บริการที่เราถ่ายทีแรกนะคะ
ありがとうございました。
Bye.